มาดูเรื่องของคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันบ้างดีกว่านะครับขอบารมีครูบาอาจารย์ชี้แนะแนวทางบรรไพ่สถิกระยะนะครับ ไพ่ขึ้นเป็นใบสีสู่ขวัญ ไพ่ขึ้นเป็นปีจอ ไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรตินะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับท่านอยากจะ บอกอยากจะเตือนในเรื่องของกำลังใจในเรื่องของความคิดความเครียดด้วยความที่ตำแหน่งตนุตำแหน่งตัวตนไพ่ขึ้นเป็นสี่ดาบความคิดความเครียดนั้นมาขวัญกำลังใจมันเตลิดเลือนหายไปหมดนะครับงั้นการที่คุณสร้างกำลังใจนะครับไม่ว่า ด้วยวิธีไหนก็ตามนะครับการอยู่กับคนรอบข้างอยู่ครอบครัวอยู่คนที่คุณรักการหาความสุขในการใช้เงินการหาความสุขโดยการไปทำบุญการหาความสุขโดยการสวดมนต์นั่งสมาธิอะไรก็ได้ที่ทำให้คุณรู้สึกมีขวัญและพลังใจมากยิ่งขึ้นอย่างน้อยๆมีความสุขเอาไว้ก่อนเพื่อจะ ฝ่าฟันและต่อสู้กับชีวิตต่างๆไปได้นะครับไปขึ้นในเรื่องของในช่วงนี้นะครูบาอาจารย์บอกว่าท่านคอยปกปักรักษาและคุณจะมีคนคอยสนับสนุนช่วยเหลืออยู่ตลอดนั้นขอให้คุณอยู่ในศีลในธรรมขอให้คุณทำคุณงามความดีและความดีจะเป็นสิ่งที่คุ้มครองตัวคุณนั่นเองนะครับไพ่ขึ้นเป็นพระตรีมูรติบ่งบอกเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักรักษาบ่งบอกเรื่องของความรักความสำเร็จ และเป้าหมายที่คุณอยากจะทำขอให้คุณอธิษฐานขอกับพระตรีมูรตินะครับและในช่วงนี้นะหากคุณไปที่ไหน พบเจอพระตรีมูรติให้ไปขอพรหรือคุณไปขอพรที่เซ็นทรัลเวิลด์นะให้ท่าน ส่งพลังงานดีๆนะมีพลังงานที่ดีมีขวัญและพลังใจมากยิ่งขึ้นมีความสำเร็จมาเกิดขึ้นกับตัวคุณท่านจะปกปักรักษาและก็ให้พรกับตัวคุณตามที่คุณปรารถนานั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยดวงจีได้ต้องเริ่มจากพลังใจที่ดีเป็นพลังใจให้นะครับ